สวัสดีครับผม ManuI MasteR วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้านี่ ตัวนี้นะครับก็คือ Samsung นะครับ Galaxy S21 Series 5G นั่นเองครับสำหรับตัวที่ออกมาใหม่นะตอนนี้นะครับผมตัวนี้นะครับก็คือสุดยอดสมาร์ทโฟนนะครับสำหรับสายทำคอนเทนต์นั่นเองนะครับ มันดียังไงนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับ การใช้งานเกี่ยวกับการถ่ายรูปและก็วิดีโอกันนะครับผมซึ่งมันมีความพิเศษตรงที่ว่าชิปตัวใหม่นะครับ เป็นชิปที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มากขึ้นกว่าตัวก่อนที่เป็นของ S20 นะครับ ใหญ่มากขึ้นเยอะเลยนะครับทำให้ตัวเนี้ยสามารถเก็บนะครับเป็นภาพนะครับไฟล์ RAW นะครับได้ถึง 12 บิตเลยจากตัวเก่านะครับแค่ 10 บิตนะครับ ซึ่ง 10 บิตตัวเนี้ยมันมีความละเอียดของเฉดสีนะครับอยู่ที่ 1,000 ล้านเฉดสี แต่ว่าตัวนี้นะครับตัวใหม่เนี่ยสามารถเก็บได้ถึง 68,000 ล้านเฉดสีด้วยกัน โอ้ my god นะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้เจ้าตัวนี้ครับ สามารถดึงสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีย้อนแสงนะครับ หรือว่าจะเป็นใน contrast ที่มืดๆนะครับ สามารถดึงสีกลับมาสว่างใสได้เหมือนกับกล้องโปรเลยทีเดียวนะครับผม และที่สำคัญครับก็คือตัวนี้สามารถที่จะแทนกล้อง DSLR ได้เลย โอ้ เป็นไงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าที่ผมถ่ายมาแล้วก็ดึงสีนะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ดึงสีปรับแสงแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองไปชมกันและที่ใหม่สำหรับซีรีส์นี้นะครับก็คือ Vlogger View นั่นเองนะครับ เป็นโหมดที่เหมาะสำหรับ Vlogger หลายๆ คนที่กำลังใช้งานอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับสามารถเปิดทุกมุมมองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ถ่ายทีเดียวพร้อมกันสามารถเห็น reaction ของเราได้เลยนะครับ ตัวนี้ และที่สำคัญเราสามารถเลือกกล้องได้เลยนะครับ ที่ออนไลน์อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ tele ultra wide หรือว่าเลนส์ wide นะครับ เลือกรับชมได้เลยนะครับผมลองไปชมกันดูเลยครับ นี่นะครับผมเข้าไปที่ตัวมุมมองผู้กำกับนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับผม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เป็น Director นะครับ ตอนนี้ลองกดเข้าไปนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นเลยนะครับผมนี่เลยฮะ เราจะเห็นเลยนะครับว่ามีช่องเล็กๆนะครับสำหรับเป็นกล้องหน้านะครับที่ส่องผมอยู่นะครับ แล้วก็มันจะมีลูกศรขึ้นมาครับ เราก็สามารถเลือกตัวฟังก์ชันได้เลยครับ ว่าเราจะใช้กล้องไหนครับ มันเปิดทุกมุมกล้องเลยที่เครื่องมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องวายนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่าเป็น ultra wide นะครับผม และเป็นเลนส์ tele นะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถถ่ายได้เลยนี่ฮะ หรือว่าเราจะเลือกที่เป็นภาพนะครับสำหรับ เป็น2ภาพก็ได้นะครับนี่ครับเห็น2ภาพ ถ้าเราอยู่กับเพื่อนๆอีกคนนึงนะครับ เราก็จะคุยกับเพื่อนๆได้เลยครับ ให้เพื่อนๆอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกับใช้บทสนทนานะครับ คุยกันนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นเดียวก็ได้นะครับ ผมก็สามารถเลือกช่วงระยะเลนได้นะครับ แล้วก็กดถ่ายได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองถ่ายดูนะครับ อันนี้คือผมเลือกเป็น ช่องระยะ เลนส์ tele เลนส์ ultra wide นะครับผม ตอนนี้นะครับผมเลือกเป็นช่องระยะ ultra wide นะครับ ก็ สามารถปรับได้นะครับ ปรับทีละกล้องได้ไหมครับ นี่ครับผมปรับได้เลย นี่ครับ ไปดูนะครับ อันนี้คือผมเลือกเป็น ช่องระยะ เลนส์ tele เลนส์ ultra wide นะครับผม ตอนนี้นะครับผมเลือกเป็นช่องระยะ ultra wide นะครับ ก็ สามารถปรับได้นะครับ ปรับทีละกล้องได้ไหมครับ นี่ครับผมปรับได้เลย นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กับ ManuI MasteR ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ